สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี หลังจากที่ทางค่ายยามาฮ่าได้ทำการเปิดตัวรถสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง All New Fazzio ในประเทศไทยไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็ได้สร้างกระแสความฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่หากเราจะลองย้อนหลังกลับไปเมื่อในช่วงก่อนหน้านี้ ทางค่ายเองก็เคยได้โชว์ตัวรถสกูตเตอร์แบบคอนเซปต์อย่าง Glorious ที่เป็นกระแสอย่างร้อนแรงในตอนนั้น สำหรับ Yamaha Glorious นั้นนะครับ ได้ถูกจัดแสดงครั้งแรกในโลกที่งานเวียดนาม Motorcycle Show 2017 โดยมีดีไซน์ที่เป็นการผสมผสานระหว่างรถคลาสสิกสกูตเตอร์ในยุคเก่า และรถสกูตเตอร์ที่ล้ำยุคไว้ในคันเดียวกัน ได้ค่อนข้างจะลงตัวเอามากๆเลยทีเดียว เน้นการเดินเส้นสายของตัวรถที่มีความโค้งมนเป็นหลัก แต่มิติของตัวรถก็ค่อนข้างจะกระชับ และให้ความคล่องตัวสูงสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นพิเศษ แน่นอนว่า Yamaha Glorious ที่เราเห็นกันนี้ยังคงเป็นเพียงรถคอนเซปต์หรือว่ารถแนวคิดเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีข่าวว่าทาง Yamaha จะทำการผลิตออกมาจริง ๆ หรือไม่อย่างไร แต่ในอนาคตเราก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นรถในดีไซน์ประมาณนี้จากทางค่าย ออกมาโลดแล่นในท้องตลาดอยู่เหมือนกัน โดยอาจจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ในพิกัด 125 ซีซี หรือแม้กระทั่ง 155 ซีซี ของพวกเขานะครับ ตรงนี้จะต้องมารอติดตามกันต่อไป เพราะอย่าลืมว่ารถมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ รุ่นของทาง Yamaha ที่เปิดตัววางขายกัน ก็ถูกพัฒนามาจากรถแนวคิดนะครับ รถคอนเซปต์ เพียงแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปบ้าง เพื่อให้มันเหมาะสมสำหรับการตั้งราคาขายนั่นเองครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี